ได้รับฟังโอวาทนี้แล้วก็จะเกิดกำลังใจขึ้นมาใหม่ และคุณจะได้รับประโยชน์อย่างครบถ้วนบริบูรณ์เมื่อนำคำสอนนั้นมาสู่การปฏิบัติจริง เชิญรับฟังได้เลยครับ บุญหล่นทับ คำว่าบุญหล่นทับ ไม่เคยมี มีแต่บุญบารมีจะเกิดขึ้น เราต้องสร้าง ต้องแลกด้วยความทุกข์ยากลำบาก ต้องทุ่มเทชีวิตจิตใจทำไป เหมือนพระบรมโพธิสัตว์ต้องสละชีวิตเลือดเนื้อทรัพย์สละทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเทลงไป จึงได้บุญบารมีนั้นมา สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด